สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาท่องเที่ยววัดป่าปากโดม อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานีครับ วัดตั้งอยู่ตรงปากน้ำลำโดมใหญ่ไหลมาบรรจบกันกับแม่น้ำมูลครับ ซึ่งมีคำล่ำลือเกี่ยวโยงกันกับพญานาคว่าเพิ่นให้โชคให้ลาภดีดีครับ เครื่องบูชาสักการะก็สิมีบ่วงบาศนาค ดอกไม้มงคล ธูปเทียนนะครับ ชาวบ้านพากันกล่าวขานล่ำลือว่าพญาธนมูลนาคราชนี่มีความศักดิ์สิทธิ์ ให้โชคให้ลาภขอสิ่งใดก็สมหวังดังใจหวัง ก็เลยมีคนนำเครื่องเซ่นไหว้มาแก้บนกับเพิ่นหลายหลายครับ ชาวบ้านนี่เพิ่นมีความเชื่อว่าพญาธนมูลนาคราชอยู่วัดป่าปากโดมนี่ เพิ่นเป็นจอมนาคาผู้ยิ่งใหญ่แห่งลุ่มน้ำมูล เป็นผู้ปกครองวังบาดาล เป็นผู้เปี่ยมบารมีญาณแก่กล้า สามารถดลบันดาลประทานเงินทองโชคลาภความสำเร็จให้กับคนที่เคารพบูชา จนเป็นที่ล่ำลือได้ถือขนานนามว่าเป็นพญานาคพ้นทรัพย์ และเหตุการณ์อัศจรรย์มักสิเกิดขึ้นกับผู้ที่มีความศรัทธาเด้อครับ